อะไร นี่ นี่ไง นี่อ้าว อืม สีอะไรผมอะ สีอะไรบอกเขาสิ สีอะไร ฮัลโหล โฟร์อ่านภาษาไทยนะแม่จะอ่านภาษาอังกฤษเองเพราะว่าโฟร์ สู้ภาษาอังกฤษแม่ไม่ได้ I'm speak English but โฟร์ speak Thai โอเค
หาฟิลเตอร์กัน
หน้าเหลืองเงือไม่สวยเลยเนี่ยหน้าชมพูดิ เออเอามีนะ ทำดีๆสิทำดีๆอย่าไปหมุนไปหมุนมาสิอันนี้เห็นเนี่ย อย่าหมุนอันนั้นตั้งดีๆ
ตลกอะฟิลเตอร์ ฮ่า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 
สวัสดีแม่ย่าคนว่าซินเฉา เอาเดี๋ยวสิ ให้คนดูสัก500,000ก่อนสิ เดี๋ยวไปเรียกคนมาดูสัก500,000เร็วๆเร็วๆ อ่ะภาษาไทยไปไหนหมดมีแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยคุณปุ๋ยคนนะ
มาพูดสิ
คุณปุ๋ย
พูดสิ
อ่ะถามคำถามสิเนี่ยเมื่อกลางวันแม่บอกว่าให้ ถามโจทย์เลขไงมาดิ โฟด
ถามว่า
ก็บวกเลขเร็วไงใครจะชนะไง
เอาถามไปสิ
ไก่ FC ไงเอาดิ เอาดิ
แม่แพ้อยู่แล้วแหละ
ไม่ใช่แข่งกับ FC เนี่ยถามมาดิ เร็วๆเอาขอโจทย์ด่วนเร็วๆวันนี้ถูกหวยเป็นไงล่ะฉันให้306ไปรวยทั่วหน้าเลยเป็นไง
อะไร
มามันออก06ไง เป็นไง เอา
โอ้ยอย่าโกรธ
พี่นุกมาโพส พี่นุกมา เดี๋ยวขอไปเก้าอี้ก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวเก้าอี้มานั่งก่อน
หาฟิลเตอร์กันสิ
เนาะ
ฮิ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  เอออันนี้ดีกว่าอันนี้เท่
หนูสั่งหรือยัง บอกสิวันนี้มาทำไมเพราะว่ามากินขนมจีนแม่เรียกบอก
แม่ให้มันไลฟ์
ไม่ใช่โอ๊ย หน้าเหลืองโฟร์เปลี่ยนอันใหม่ไม่เอา
ไม่เอา อันนี้
หน้ามันเหลืองไป
อ้าวก็แม่
ไม่โอ้ยอย่าโยนโทรศัพท์ยกไปยกมาสิ
หน้าเหลืองเองอะ
โฟร์
<laughs> อย่าโกรธ อย่า
ดีๆสิ
อะไร
กดดีๆดีๆทำดีๆยกไปยง
เนี่ยเห็นไหมจะพังเลยเนี่ย
นี่ฟังอะไรล่ะนี่ นี่มีตั้งหลายหน้าไม่เลือกไงเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ย
โอ้
ทำดีๆยกดีๆสิ
โอ้คนอะไรวะไลฟ์ IG ตัวเอง IG คนอื่นแล้วว่าให้คนอื่นครึ่งหน้าแล้วตัวเองเต็มเฟรมเนี่ยโอ้โห
เออดีๆกับสวยเนี่ย
ดูดูให้คนอื่นครึ่งหน้าแล้วตัวเองหน้าเต็มเฟรมดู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 
เนี่ย ฉันขำคุณหน่อยเห็นไหม
โอ้ดูดู
เออเนี่ยเขามาถามเลขมาแล้วเร็วๆเขาถามเลขมาแล้วเนี่ย
ดู
เร็วๆ เร็วๆอ่ะบวกสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9บวกกันเท่ากับ45เอา
มันจะถามทำไมอ่ะ
ถามทำไมอันนั้นอะ ถามทำไมอันนั้นอะอ่ะเอามันทำไมชอบขึ้นวะ
ดูดูมือเอามือจับอย่างเงี้ยดูดูเอามือจับอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือน TikTok เลยเร็วๆสิ มันไม่เหมือน TikTok อ่ะมึงอย่าเต็มหน้าเอามึงอย่าเต็มหน้ามึงเต็มอ่ะ
ไม่เต็มหรอก
เต็มไปสิอ่ะเอาสิ
หน้าเรียวมันไม่เต็มหรอก
สิเอาไม่เต็มบาทเนี่ยพูดถึงไม่เต็มนะคือ
ดูเลยครึ่งหน้าเท่าหน้าโพสเลย
ไม่เต็มบาทเนี่ยเอา เห็นไหม
ฮ่า
เอา เร็วๆคนมาดู3.8 ล้านก่อนเร็วๆเร็วๆก่อนเร็วๆถ้าไม่ดูจะไปแล้วนะ เออ เร็วๆ ไม่เห็นหน้าฉันหรอก น้องโฟร์กินอะไรยังครับเขาถามเร็วๆ โฟร์ทำดีๆดิมีมารยาทหน่อยสิ
มีมารยาทเลย
นิสัยไม่ดี
ใส่ไม่ดีอะไรนี่มันช่องทางส่วนตัวมันโลกส่วนตัวของโฟน
ส่วนตัวแต่หัวกูเนี่ย เร็วๆ ทำดีๆมีมารยาทนะเค้กกระบาลเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ย
ฮ่า
เอามาดูเร็วๆจะหยุมหัวกันแล้วเนี่ย เอาอย่างบัดเดียว เอาเดี๋ยวใช้ฟิลเตอร์ปกติดีกว่า ทีนี้มัน fake เกิน เนี่ย
เนี่ยมันกดไม่ได้เลยแม่ทำพังอ่ะ
ไหนอะ เอามันกดไม่ได้อะ เอา ทำดีๆอย่าทำเหมือนคนปัญญาอ่อนมาก
ไม่ได้ปัญญาอ่อนนะชิว
โอ้ย
โอ้
หนูเอามันม่วงวันนี้หนู เร็วเอามันม่วงเข้าไลฟ์โฟร์สิ นี่ไงบวกสิ45 56 67 78 89บวกด่วน บวกเร็วๆฮะ
231 มาหาไม่ทันเลยเด็ก
ไม่ใช่ถูกหรือเปล่า
<laughs> ถูกเลย
45 56 67 79 81เป็นเท่าไหร่
101 101บวก101 107 1 348
ให้เวลา3 วิ 1 2 3ให้เวลา อ่ะเท่าไหร่
148 348
อ่ะบวกเฉลยดิเธอถูกไหม348ป่ะ
2
เร็วๆ
2 4 3
45ไม่ใช่บวกแค่ขี้เลขดิเร็วๆเร็วๆบวกแค่ขี้เลขดิ
โหหน้าแม่โคตรดำเลย
มึงใส่ฟิลเตอร์ควายอยู่เนี่ย
<laughs> ดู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 
อีควาย ดูมันใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าดำดู
ดู ดู
คนหน้าขาวๆใส่ให้ดำเห็นดูดิ ไอ้ควายเอ้ย ตีหัวมันแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมฟิลเตอร์ขาวก็มีไม่ใส่ นี่ไงเอา ถูกก็ป่ะโฟร์บวกเมื่อกี้ ครับผมแม่ฉันเป็นคนที่สี่ชื่อของฉันคือจีเชนชลดาเพื่อนวะ เอา49คูณ18บวก82จบเลย49คูณ18บวก82
เจ็บหน้าคิดเอง72 72 72
นับ1ถึง5 1 2 3 4 4แล้วนะ สมองเสื่อมแล้ว
162 72
เอาสิ เอาละ
9 8 8
มันจะ8ได้ไงเลขตั้งเยอะเขาคูณกันเป็นพันนุ่น
โอ้ยขี้เกียจคิด
โอ้ย อุตส่าห์ไปอันนั้น มึงก็อย่าเอายากและสู้โจทย์ก็ดีสู้ก็เห็นยากและโจทย์ก็ดีโอ้ย หาโจทย์ยังยากค่ะโจทย์ที่มันไม่พิสดารขนาดนั้นดิใครจะไป49 18บวก82ก็จะไปคูณทั้งบวกทำไมให้มันเสียเวลาโอ้ย ที่มาฝากงานกาล่าลีโอหน่อยครับโฟร์ ฝากงานกาล่าลีโอเอาฝากไงนะเร็วๆเอาเร็ว ภาคเป็นตัว secret ใช่ไหม
อยากรู้ไหมภาพเป็นตัวอะไร
เออนั่นสิ
แม่รู้ปะล่ะ
ไม่รู้ดิมึงไม่บอกจะรู้ไหมล่ะ
ไม่มีใครรู้หรอก
แม่รู้
ไม่รู้
ไอตัวผู้ชายอะเด็กเล็กๆอะ
ไม่ใช่
แล้วตัวไหน นี่ไงมาใหม่แล้ว <laughs> อะไรวะมันจะเป็นยังไงวะ เร็วสิ แม่ว่าอีสานทั้งคลิปหน่อย โอ๊ย156บวก258ไม่ต้องถึงหัวไอ้โฟร์หรอกอันนั้นอะหัวฉันก็พอ
ว่าวอีสานหน่อย
No I can't speak อีสาน I speak English
โอ้ย
only
โอ้ย
โอเค อือฮึ I'm born from New York เนาะ เอาว่าวทำแม่คือบ่ว่าวพูดสิ คุณรู้สึกเป็นยังไงคะกับการทำสีผมครั้งนี้อ่ะ มีแรงบันดาลใจจากการสีหัวครั้งนี้ หัวสีอันนี้ ฮะ ตอนนี้คือใบแหลกแล้ว มันเป็นอย่างมันคือเป็นอย่างสีมันไม่เหมือน TikTok แม่เลยวะไป TikTok แม่ไหม อะไรเนี่ย Speak English please แม่ ไอที่คอมเมนต์ไม่ดีนี่อย่านะ บล็อกนะ บอกไว้ก่อนนะ อย่ามานะ ไอคอมเมนต์มั่วซั่วเนี่ยฉันจะกดบล็อกให้หมดเลย สมองไม่มีสมองทึบสมอง
เอ้ยพูดดีๆไปพูดตัวเองไปพูดดีๆสิ
สมองเสีย พูดดีๆทำไมกับมันคนบ้ามันบ้าฉันก็บ้าครับพูดกับมันทำไมมันเป็นบ้า
ปล่อยเขาเขาจะพูดอะไร
ปล่อยมันทำไมอะ
เอา
ปล่อยมันก็ปล่อยคนชั่วลอยนวลสิเธอเข้าใจไหม
<laughs> พูดดิ
ต้องควบคุมคนไม่ดีไม่ให้สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายได้เห็นไหม
เอา เอาโดนแล้ว โอ้ยจะไปว่าเขาทำไม
บ้ามันสิมันบ้าบ้าต้องไปอยู่ส่วนบ้าเลยนี่มันช่องคนดี
ไม่บ้าหรอก
มันไม่บ้านเป็นไร
มันคนปกติคนทุกคนทำอะไรมันต้องมีเหตุผลของตัวเอง
มันเหตุผลอะไรของมันมีเหตุผลเลย
เขาอาจจะ
อะไรเหตุผลอะไร
ว่างเกิน
ว่างอะไรล่ะ มันว่างมันไม่จะสอดส่องประสาท
เขาอาจจะว่างเกินแล้วก็เขาก็อยากจะ คุยด้วยแต่ไม่รู้จะคุยอะไรไงเข้าใจปะ
ไม่มีอ่ะมันประสาทอ่ะไงพี่ต้องขำยาวเลยพี่ต้องเป็นอะไร hello hello good evening good night คุณต้อง where are you อ่ะฮะ อยู่ใส่ล่ะ แม่ใจเย็นเพิ่นวะ ตัวเบรกในอีโฟร์ออฟเนี่ยอย่าดึงหูเลยเนี่ย อ้าว ดูพี่ต้องมันมาขำยาวเลยโฟร์ ดูเดี๋ยว ดูพี่ต้อง ดู <laughs> ขำที่แม่ว่าเขานั่นน่ะ <laughs> อ้าว พูดจิ
พูดว่า
พูดว่าอะไรก็ได้อะ Hello from Brazil โอ้ใครให้กีวีเนี่ยหมดส่วนแล้วมั้งเนี่ย ฉันกลับไปดูแฟนผมเป็นประธานนักเรียนโอ้กู๊ดบอยนะอันเนี้ย เธอกลับไปดูแฟนผมเป็นประธานนักเรียนใช่ป่ะวันนี้ฉันเห็น GMMTV อ่ะประกาศ มีใครรู้ป่ะที่ไปดูกับโฟร์อ่ะ
ดูอะไร
ที่งานวันที่18เนี้ย
ดูอะไร
18หรือ22พวกเธอ อะไรดูหนังเนี้ย SF อ่ะ
ดู
ของพี่มิ้นท์น่ะ
ใครดูอะ
ที่ก็มีพี่อั๋นฟอร์ด แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ ที่แฟนผมอ่ะ
พี่มาร์ค
ไม่ใช่
สตางค์วินนี่
ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
กัปตัน
กัปตัน
เอาเหรอ
มีกัปตันด้วย
เออดีดี
เห็นไหมล่ะมาแล้วเนี่ย reunion พวกเธอน่ะ reunion แฟนผมอ่ะ มีพี่ฟอร์ดแล้วก็พี่อั๋นแล้วก็ กัปตันใช่ไหม วันที่22ใช่ไหมว้ายกัปตันเพิ่นวะ พูน ว้ายนะคุณต้อง <laughs> จะว้ายอะไรนักนะ
เออพี่กัปตันไปไหนแล้ว ไม่ได้เจอนานเลย
อยากให้พี่กัปตันมีงานเยอะๆอ่ะ จ้างมาอันนี้ดีกว่าโฟร์
อ้าวแม่ก็จ้างเลย
จ้างทำไมอ่ะเขาอยู่ในสังกัดอยู่จะบ้าหรือเปล่า
อ้าว แม่ก็จ้างเขาดิ
เขาเป็นเด็กในสังกัด ให้เขามาไอ้นี่ไง ให้เขามาสอนเธอพูดภาษาอีสานดีกว่า บอกพี่กัปตันอยู่ใส่มาว่ากับโพสอยู่ กัปตันอยู่ไหนโลก มิกซิมผมไม่มีใส่กีวีละผมไม่สีกีวีละและ สีอะไรอะโฟร์ตอนเนี้ยมันคือสีอะไร
นี่
ไม่ใช่ไอ้นี่มันสีเทาไม่ใช่หรอ โอ้ย รำคาญสิไหม รำคาญสิปงเลย เร็วๆดิ บักโฟด อี
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
จะแมนมันมึนแห่งโต
ไม่ไลฟ์ด้วยโอ้ยเจ็บโอ้โห
ตีหัวชะบอล
นิสัยไม่ดีเนี่ย พูดคำหยาบแล้วก็ตีหัวอีก
เออนั่นแหละเอาอย่างเงี้ยแหละเนี่ยมันดื้อ ตีมันเนี่ยคุยกับบาล
เจ็บ เจ็บ
<laughs> สีเทาไม่ก็ เหมือนลูกแมวนะโฟน แม่ใช้ความรุนแรงกับโฟนมา
เขาทำเขาด่าแม่แน่ในทวิตเตอร์ด่าไปเลย
เอาด่าก็ด่าดิ
แม่ทำความรุนแรงกับเด็กลูก
โอ้ อ่ะด่าก็ด่าไปสิฉันไม่ใช่ดาราจะด่าอะไรก็ด่า
ปวดหัว เจ็บเลยเนี่ย
ปาบเขาให้เห็นไหมพี่มิกชอบเห็นไหมพี่มิกขำเนี่ย <laughs> โดนไปหนึ่งทีเดี๋ยวสีผมหนีหมดเลย
ดู ถ้าคอมเมนต์บอกว่าเห็นด้วยนี่คือสนับสนุนความรุนแรงอันเนี่ย โคตรเจ็บหัวเลย
อะไรฉันตีเบาๆเองฉันแสดงหนัง
โอ้โหตีเบาๆอะไรเจ็บหัวจะตาย
เมื่อกี้ใช้ stand-in เธอรู้ว่าฉัน stand-in ฉันใส่ฟองน้ำในมือเมื่อกี้เป็น stand-in
แฟนเอ็นอะไรล่ะ โอ้มั่วซั่ว
เว้ยไม่ได้ตีแรงเลย
ตีมั่วซั่ว
เสียงอะไรเฮ้ยหนู อีม่วงอยู่ข้างในมาไหม เสียงอะไรอ่ะ อีม่วงอยู่ไหน อ่ะพูดสิโฟสอย่าอ้าปากหวอเลย เร็วๆเอาฝากงานแหละฝากงานอ่ะพูดดีๆสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้เข้าภาคปกติแล้วนะเมื่อกี้อาจจะรวนนิดหน่อยเพราะว่าปรับฟิลเตอร์ไม่ตรงกับ feeling อารมณ์ไง เข้าใจไหมเมื่อกี้ สีฟิลเตอร์ มันไม่เข้ากับ <laughs> อันนี้สีฟิลเตอร์มันเริ่มได้แล้วโอเคอยู่ในสถานการณ์ปกติอ่ะโอเค อ่ะพูดสิพูดสิ
พูดอะไร
พูด
เจ็บหัว
เอาเขาทำไมส่งลูกกีวีให้โฟร์อะโฟร์แม่ไม่เข้าใจคืออะไรกีวีอะ มันคืออะไรโฟร์ไปกินกีวีแล้วช่วงเนี้ย
ไลฟ์แบบเจ็บหัว
<laughs> ร้องไห้เลยไว้น้ำตาสิงอีกเลยบัดเนี้ยเอ้า สีเหลืองเหมือนเดิมเพิ่นว่าเอ้า แม่ตีโฟร์แรงเกินน่ะเห็นไหมล่ะมาแล้วเนี่ยพวก FC เข้าข้างอ่ะเนี่ยอารมณ์โจมตีฉันแล้ว
โจมตีเลยเจ็บหัว
โจ
สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ในบ้าน ไปเลยทุกคน แม่ผมก็ด่าได้ไปเลย
เออ
สนับสนุนความ
อ้าว
เจ็บหัว
วันก่อนยังให้สัมภาษณ์อยู่เลยว่าอย่าด่าแม่ตอนนี้บอกว่ามาด่าแม่
ด่าไปเลยก็ทำผิดก็ต้องด่า
เอา
ด่าไปเลย
<laughs> ทำผิดอะไรอ่ะ
เจ็บหัว
ทำผิดอะไรแม่เห็นอยู่ในหนังบู๊เขาก็ตีกันนะหนังบู๊อ่ะเขาก็ตีกันนะเออเนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหยิกเงี้ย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 
โดน แน่แม่โดนแน่
เนี่ย มันเกลียดสู มันเครียดกันเด็กหน่อยเนี่ย เรียกตบเถอะเมื่อกี้ <laughs>
เตรียมไว้เลยใครสนับสนุนน่ะเขียนเพิ่มอ่ะโดนด่าไปด้วย
คุณสามารถสร้างหัวใจ พี่โฟร์เจอโปรเกรสยัง เร็วๆตอบสิ เร็วๆ
ไม่ร้ายแล้วเจ็บหัว
โฟร์วันนี้โฟร์มากินอันนี้นะกับแม่กินอะไรรู้ไหมขนมจีน ขนมจีนแกงอันนั้นเดี๋ยวกำลังสั่งแกงมาอยู่ อ่ะง้ออ่ะง้ออ่ะง้อเร็ว ง้อคืนดีเร็วเร็ว อ่ะง้อเฮ้ย นี่ไง วันเนี้ย สีอะไรอะโฟร์ กุดจังวะ โฟร์นี่คือตัดลงอีกเหรอ เห็นไหมมือเห็นมือไหม เห็นสีมือไหมเห็นสีมือปะ เห็นสีมือไหม เห็นสีมือปะเนี่ย เห็นสีมือไหมว่าทำไมสีเดียวกันกับแม่เลยทำไมใจตรงกันเลย โฟร์ดูดิ สีเดียวกันเลยแค่ของเธอม่วงหน่อยดูสิ รักแม่ครับเห็นไหมมีแต่คนรักแม่เห็นไหมเห็นไหมโฟร์แสดงว่ามีแต่คนเกลียดเธอ โฟร์ อะไร อะไรเดี๋ยวดูเล็บดูเล็บ เนี่ยเดี๋ยว มันง่วงนอนแล้วนั่นแหละไปนอนไป ไปนอนไป เนี่ยไปตาแดงแล้วเนี่ย ไป เนี่ยอ่ะเร็วๆถามมาอ่ะ ไปละ
ไม่
โอ้โห น้องงอนแล้วเห็นปะ ยายปุ๋ยง้อใหญ่แล้ว โอ้ยยายปุ๋ยง้อใหญ่แล้ว พี่ต้องอยู่ไหนเนี่ย หนูโฟสงอนตุ๊บป่องแล้วนะ เห็นไหมงอนแล้วเนี่ยงอนแล้วเนี่ยเอามาสิมาสิเฮ้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะนวดให้อ่ะ เฮ้ยทำไมพักนี้อันผอมลงวะฮะทำไมพักนี้ผอมลงวะ ดูดิ เฮ้ย หน้าเธอทำไมมันเล็กจังวะ เอาสู โฟสทำไมผมยาวเร็วจัง ย้อมถึงหนังหัวเลยเนี่ย โอ้ยขวัญ หัว ดู โอ้บักหลาคำแพงเอา ผอมจริงกางเกงหลวมหมดแล้วนะ หุ่น หุ่น หุ่นหุ่นหุ่น น่ารักมากเลยเห็นแต่หัวก็ยังว่าน่ารักเอาโฟ เฮ้ยหลับจริงเว้ย เว้ย
อืม
มันหลับแล้วปิดไลฟ์ก่อนนะ
ทำร้าย ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่น นั่น นั่น
อย่า
ตีเลยโอ้ยโฟส สู้ ช่วย โฟร์ดูโฟร์ตีแม่ดูโฟร์มันเจ็บนะกูตบโบ๊กทีนึง
อ่ะโอ้โหก็เจ็บเหมือนกันนะล่ะเจ็บหัวมันเจ็บกว่าเยอะเลย
เธอตีฉันแรงนะโฟร์
โอ้ แม่แหละตีพวกก่อน
ตีแรงดูดิเนี่ย
แม่นั่นแหละ
โฟร์ตีแม่แรงเนี่ยเห็นไหม
ด่าเลยชาวเน็ตด่าแม่ไปเลยด่าไปเลย
เห็นไหมโฟร์ออฟหัวร้อนเนี่ยหนูอยากสูงเลยลูกอย่าตีแม่เห็นไหมเห็นไหมเขาบอก
ด่าไปเลย โอ้โหแล้วแม่ตีหัวเนี่ยไม่บาปเลย
เห็นไหม
ทำร้ายลูกลูกเนี่ยที่ให้กำเนิดมาเนี่ยไม่บาปเลย
เห็นไหม พูดลูกให้กำเนิดคืออะไรอ่ะลูกจะมาให้กำเนิดอะไรอ่ะ
โอ้โถเอ้ย เอาแม่ให้กำเนิดลูกมาแล้วก็ตีลูกตัวเองไงมีไหมล่ะ
อ้าวก็ตีสิทำไมอ่ะ
เอาก็อยู่ดีๆก็
ไม่ตีมันก็ดื้อสิ
มันดื้ออะไรก็อยู่เฉยๆก็ตีหัวว่าป่ะเนี่ย
เออก็มันดื้อไง
โอ้โหอยู่เฉยๆแล้วป้องหัวไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ แล้วทีเพื่อนตบหัวล่ะ
เพื่อนตบหัวก็ตบมันคืนเลย
อ้าวเธอจะไม่เห็นเธอตบคืนเลย
อาจจะตบแม่คือทำไม
ไม่เห็นตบมันคืนเลยเพื่อนเธออ่ะ
โอ้
อย่าฟ้าวตีกันสู อ้าวพี่ต้องเป็นลาวตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นภาษาลาวตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เฮ้ย
มาดิงัดข้อกันมาใครชนะตีสองทีอะปะล่ะ มาดิ
ไม่ใครก็คอต้องโชว์เหนียง
โชว์เหนียง
อ่ะมา
เอาดิ
ใครแพ้โชว์เหนียง
แม่เอาสองมือนะเพราะว่าฝนไปเล่นกล้ามเอาดิเอาดิ
<coughs> เฮ้ยอย่าโกงดิ
อ้าวก็จะเอาสองมือไง
เอาก็แม่น้ำหนักโฟเยอะกว่าโฟสอ่ะ
ไม่เกี่ยว
แม่ว่ากิโลอ่ะแม่กิโลอ่ะกิโลอ่ะกิโลเออกิโล
มวลกล้ามเนื้อผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันไม่เกี่ยว 60
เออโฟส60
ก็เท่ากันนะพี่ตรงไหนอ่ะเนี่ยรุ่นเดียวกันเลยเอาดิมา
มา ก็แม่แขนใหญ่กว่าอ่ะดูแขนเนี่ย
อ่ะดูดิอ่ะ
อ่ะดูอ่ะแขนใหญ่กว่ากันแขนใหญ่กว่ากันอ่ะ
ดูดิเอาดู อ่ะดูสิ
เออเอาเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยเจ็บ
เห็นไหมเห็นไหม ไอไลแฮร์ เออ โหด อุ้ยเขาเห็นหมดแล้วเหนียงแม่นะเขาไม่สนใจหรอกเขารู้เขาบอกสวย
สวยเลยเลย
เข้าใจไหม เห็นไหมเนี่ยอ่ะ อยากตีลูกเดี๋ยวสวย ไปปะโทรหาพี่ตาอูดิพี่ตา
ไปแล้ว
เดี๋ยวโทรหาพี่ตาอูก่อน
ไม่เอาไปแล้ว
โทรหาพี่ตาอูก่อน
ออกไปจะโรยคนเดียวจะพูดคนเดียว
เร็วๆโทรหาพี่ตาอูเร็วๆเดี๋ยวแม่จะโทรหาพี่ตาอูก่อน
โอ้หา
เดี๋ยวจะบอกพี่ตาอู ตาอู เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวไปโดนอันนั้นเร็วๆเดี๋ยวจะโทรหาพี่ตาอูก่อน
ไม่ ไม่ ไม่เฮ้ย
นี่ได้แล้ว ต้าอูอยู่ไหนลูก ต้าอูเห็นโฟนไลน์ปะ
ไปแล้ว
เร็วๆ
ไม่เอา